สวัสดีค่ะตอนนี้น้องดีใจเลิกเรียนแล้วนะ สวัสดีค่ะพี่นี้เลิกเรียนแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วทำอะไรกันอยู่คะ
กินขนมค่ะกินขนมค่ะ
เอามาดูขนมเด็กๆกันสิว่า เด็กๆทานขนมอะไรกัน
มี
มีอะไรบ้างคะ
แล้ว มีป๊อกกี้แล้วก็มีเลเลสองห่อ
อืม โอเค สีอะไรบ้างคะเลย
สีเขียวแล้วก็สีเหลือง
แล้วน้องดีใจกินสีอะไรคะ
แล้วก็สี พี่ดีกินสีเขียวแล้วก็สี
อ๋อ โอเค รสชาติเป็นไงลูก
อันนี้เค็มมากเลยค่ะแต่เนี้ยหวาน
อืม หวาน
มีปะ
ก่อนมานั่งกินขนมเรียนอะไรกันมาคะเด็กๆ
เรียนโรลเลอร์เบดเรียนโรลเลอร์เบดค่ะ
สนุกไหมคะ ทำอะไรบ้างในในชั่วโมงโรลเลอร์เบลด
ท่านไหลไปเยอะมากเลยค่ะจนแก้มแดงเลยค่ะ
หรอ โอเค So Penny, could you tell me in English? Did you have fun in rollerblade class?
Yeah.
Okay, could you please tell me what did you do? What did you do?
ทำอะไรบ้างคะคุณเบนี
อ้าว หายไปกันหมดเลย
เนี่ย
อ่า
มากินขนมค่ะ
ค่ะ มากินขนมค่ะ
กินขนมแล้วนะคะ
ค่ะ จริงๆมีผลไม้ด้วยนะ เด็กๆทานไหม อ่า กินหรือเปล่า หรือเล่น <laughs> เป็นไงลูก วันนี้วันนี้เรียนสนุกไหมคะ
จง สนุก
เรียน เรียนอะไรสนุกที่สุด
ที่หนูกินไปตอนนี้เย็นมากเลยค่ะ
เอาเย็นมากเลยค่ะ
แบบเย็นที่สุด
น้องดีใจเรียนอะไรสนุกที่สุดวันนี้เล่นอะไรสนุกที่สุดหรอแล้วอะไรอีกคะ
ลาลาเบด
แล้วเพนนีเรียนอะไรสนุกที่สุดคะวันนี้
ลาลาเบด
เหมือนกันเลยเหรอคะ อ๋อ ดีใจค่ะ น้องดีใจอยู่ชั้นอะไรลูก
ชั้นสาม
ชั้นสาม อยู่ อี วาย อะไร
ทู เอ
แล้วเพนนีล่ะคะ
ชั้นสามอีไวทู
ชั้นสามเหมือนกัน
บี
อี วาย ทู บี หรอ แล้วสองคนเป็นเพื่อนรักกันไหมเนี่ย
นะ
โอ้โห
โอ้ยไม่หายใจไม่ออก
เขามี เขามีชื่อทีมสาวสวยสาวเปรี้ยวนะเนี่ยสองคนเนี้ย
ถ้าเป็นพวกคนเยอะบ้าง
สาวสวยสาวเปรี้ยว สาวสวยสาวเปรี้ยว เอาหนีไปหมดแล้ว สาวสวยสาวเปรี้ยว อ่าไม่มีใครเลย งั้นเรา bye bye คลิปกันดีไหม
ไม่เอายังยังยังค่ะ
ยังเหรอคะ
ยังค่ะ
ค่ะ ไหนเต้นแบ็คพิงให้ดูที่สองคน อ่ะไป
เอาเอา Let's go
เออ อ่ะ เหนื่อย <laughs> หอบ เออ
ตอนนี้ร้องเลยว่าตอนนี้
ตอนนี้ทำไมคะ
เรื่อยเปื่อยแล้วนะคะ
อ่ะเลื่อยเปื่อยเป็นไงเลื่อยเปื่อย
นั่งไม่เปื่อย
เอาเลื่อยเปื่อยอย่างนี้สงสัยจะมีเด็กเหนื่อย เออ
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อคนนี้ชื่อน้องกระต่ายนะคะ
เอาน้องกระต่ายนะคะ
คนนี้ชื่อน้องกระต่ายหรือว่า น้องกระต่ายน่ารัก
หน้าบ้าน
หรือว่าน้องกระต่าย
ไม่เอาไม่เอา
ดอกไม้
โอเค แม่ปันว่าเรา bye bye คลิปนี้ไปก่อน คลิปหลังเลิกเรียนของน้องดีใจหลังจากที่เรียนโรลเลอร์เบลดเสร็จก็จะมานั่งทานขนมแบบนี้นะคะ โอเค ดีใจ bye bye ตามติดชีวิตน้องดีใจ bye bye ค่ะ